ว่า มันมีความหมายเหมือนกันนะ แต่มันเป็นคนละตัวกัน อย่างเช่นคำว่าอะไร beat อย่างเช่นทีม A win over team B win เนี่ยก็คือแปลว่าชนะถูกไหมคะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าพอใน lead ปุ๊บเขาบอกว่าทีม A beat ทีม B beat เนี่ยก็คือชนะเหมือนกัน ก็คือไปตีทำให้ไอ้ทีม B มันแพ้ เพราะฉะนั้น beat กับ win เนี่ยก็คือแปลว่าชนะเหมือนกัน ก็คือใช้ในความหมายนี้
แล้วคำนี้เหรอคะ collect collect กับ clinch
ถามไม่ได้ให้คิดเอง ถ้าถามเป็นครูกลายเป็นเฉลย
มันแปลว่าคว้าเหมือนกัน
แล้วหนูคิดว่ามันใช้แทนกันได้ไหมล่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ถ้าใช้ได้ก็หนูก็ตอบมาว่านั่นแหละเป็น synonym ไอ้หนูคิดเอง
อ๋อก็แค่บอกว่ามันสองคำนี้มันคือ synonym กัน
ใช่ ก็คือหาตรงนั้นมาแล้วก็ไฮไลท์สีให้เห็นเนาะระหว่างตัว headline กับ lead เท่านั้นแหละ
รับทราบค่ะ หนูก็นั่งเครียดตั้งนาน
ไม่เครียดง่ายตายนี่ง่ายยัง
<laughs> ง่ายมากค่ะตอนเนี้ย
โอเค เออ ดีละดีละ